ก็ว่ากันไปเรื่องความเชื่อคงไปห้ามกันไม่ได้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
นี่ ครับ ครับ
นะครับ
นะแต่พอมีปัญหาแล้วก็เนี่ยต้องชี้แจงก็ต้องแก้ไขดำเนินการกันไปนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานพิเศษกับอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับการน้อมนำแนวทางพระราชดำริสู่การปฏิบัติ เก้าสิบ วันในการปลูกผักสวนครัวเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับล่าสุดทางกรมพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีก็นำแนวคิดนี้มาปฏิบัติตามนะครับเพื่อที่จะเป็นการลดรายจ่ายแล้วก็สร้างรายได้ในครอบครัวและที่สำคัญต้องปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้องเพื่อที่โครงการนี้จะได้มีประสิทธิภาพติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน โครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ของกรมการพัฒนาชุมชน สามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือน ลดรายจ่าย สร้างรายได้ และถือได้ว่าเป็นแนวทางที่สามารถบรรเทาวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จังหวัดอุบลราชธานี ถือได้ว่ามีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสานต่อ สู่โครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
กลยุทธ์แรกๆก็คือเราเราเราเรียกว่าส่งเสริมให้มีการแบ่งปัน แบ่งปันพันธุ์ผักนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับเพราะว่าเรามีเอ่อเรียกว่าเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ นะเกษตรกรในกลุ่มก็เรียกกลุ่มเซฟอุบล นะตั้งแต่น้ำท่วมเนี่ยเขาก็จะหาแหล่งอาหาร นะเพื่อลดที่จะต้องพึ่งพาของรัฐไอ้ส่วนที่สองเนี่ยในช่วงของการเรียกว่าผจญปัญหากับโควิดเนี่ยเราก็มีพี่น้องเนี่ยเดือดร้อนนะครับก็จึงเรียกว่าจัดโครงการตู้ปันสุขนะครับจากเดิมก็มอบอาหารให้กับตู้ต่างๆซึ่งเรามีอยู่ทั่วจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยเราก็แปลงตู้ปันสุขเนี่ยเป็นตู้ปันปลูกนะครับก็มีการนำเอ่อก็เรียกเอาเมล็ดพันธุ์เอาเบี้ยหรือกล้าไม้เนี่ยนะครับ นะกล้าผักเนี่ยมาใส่ตู้นะให้เอาไปปลูกในบ้านส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือคือเศษอาหารเนี่ยนะครับนำมาใช้ก็ลดรายจ่ายอันนี้ก็เรียกว่าคู่ขนานกับนโยบายเดิมบวกกับ โอกาสนะครับและภัยคุกคามเรื่องขาดแคลนอาหาร
การดำเนินโครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จของกรมการพัฒนาชุมชนที่ส่งเสริมและต่อยอดให้เกิดการสร้างพื้นที่ในบ้านให้เป็นแหล่งสร้างอาหารให้กับชุมชน สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อครัวเรือนได้เป็นอย่างดี
ในส่วนของการดำเนินงานในระยะที่สองนะครับก็คือในส่วนที่ต้องดำเนินการต่อเนื่องนั้นในเรื่องของการขยายผลนะครับห้าชนิดเป็นสิบชนิดส่วนที่สองนะครับเมื่อดำเนินการไปแล้วนะครับในห่วงของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทำเป็นบ้านสานเป็นกลุ่มหมายความว่าครอบครัวที่ปลูกผักสวนครัวนั้นก็มารวมกลุ่มกันนะครับเพื่อขยายผลนะครับให้ครัวเรือนอื่นๆนะครับได้ดำเนินการร่วมกันและส่วนที่สามครับก็คือชุมชนสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเราดำเนินการในเรื่องของสภาพแวดล้อมให้มีสีเขียวแล้วก็ลดในเรื่องขยะส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของจากวัฒนธรรมสู่เป็นนวัตกรรมนำไปใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันอาหารสุขภาพเกี่ยวกับสมุนไพรและสุดท้ายจริงๆนำไปสู่ชุมชนเกื้อกูลเพิ่มพูนสามัคคีวิถีพอเพียงตรงนี้เราก็จะทำเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ก็จะทำให้ชาวบ้านที่ปลูกผักเสร็จเนี่ยไม่มีเมล็ดพันธุ์ก็มาขอยืมหรือมาขอเพื่อจะดำเนินการไปปลูกที่ครัวเรือนตนเอง
ชุมชนบ้านวังอ้อ หมู่เก้า ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่ถือได้ว่าเป็นชุมชนแห่งความสามัคคี เพราะว่าเนื่องจากจะประสบความสำเร็จในโครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในระยะที่หนึ่งแล้ว ผู้นำและคนในชุมชนยังเดินหน้าสานต่อในระยะที่สองอย่างต่อเนื่อง
คือระยะที่หนึ่งก็ปลูกผักห้าชนิดเนาะ แต่เดี๋ยวนี้อยู่ในช่วงระยะที่สอง ปลูกผักครบสิบชนิด แล้วก็ส่งเสริมให้ปลูกครบ ทุกครัวเรือนซึ่งครัวเรือนในชุมชนเรามีประมาณ สองร้อยยี่สิบห้าครัวเรือนประชากรประมาณ หนึ่งพัน คน สร้างความเข้มแข็งทางอาหารในชุมชน จะเหลือกินก็แบ่งปันถ้าเหลือแบ่งปันเราก็ยังมี จำหน่ายในรูปแบบของกลุ่มกลุ่มบวรของเรานะ ที่พี่น้องได้มารวมตัวกันเพื่อจำหน่ายแล้วก็ยังมีสนับสนุนในเรื่องของโดมโดมที่ใช้ในการครอบปลูกผักเราก็มีรายได้จากผักที่เหลือกินเหลือใช้ในชุมชน เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวแต่ละครอบครัว
การดำเนินการภายใต้โครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารระยะที่หนึ่งและสอง ถือได้ว่าสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชน ทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมถึงการสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ห่างไกลโรค
การประเมินรสชาติโดยเชฟ สองร้อย คนจาก ยี่สิบ ประเทศ มองเฟลอร์ได้รับรางวัล Superior Taste Award สาม ปีซ้อน